ว่ายังไง
อันนี้มาลองเป่า
เอามาลองไม่ต้องลองกับเป่าจริงๆอย่าพูดว่าลองน้องน้องอย่าพูดกับพี่ว่าลองเป่าก็เป่าเป่าเต็ม
ครับ ปฏิบัติหน้าที่ ครับ
เป่า
แรงไหม
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเป่าเรื่อยๆเป่าเรื่อยๆ
ไม่ต้องแรงครับเป่าต่อเนื่อง อีกอีกอีก
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับครับ
เอาไหม น้องเอาไหม
ยังไม่พอยังไม่
น้องเป็นดาบเอาไหม
ครับผม
เอากับพี่ไหม
ครับครับครับ
อีกทีไหม
เดี๋ยวนะใจเย็น นะครับ
อะไรกันนะกันหนาบ้านพี่อยู่แค่ตรงนี้
ครับมา
เอา
เดี๋ยวนะครับเป่ายาวๆต่อเนื่อง
มา ยาวไหม
ครับ
หายใจลึกไหม
ครับ อีกครับอีกอีกอีก เป่าต่อเนื่องนะครับเมื่อกี้เป่าแรง
เป่าแรง เป่าแรงไปเป่าแรงไป
เอาต่อเนื่องแบบไหน
เป่าแบบยาวๆต่อเนื่องครับ
เอาเบาๆเอาเบาๆนะเอาเบาๆ
เป่าแต่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งยั้ง
เอาเบาๆแบบซอฟๆ
soft ครับต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับอีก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  โอเค
โอเคไหม
นะครับโอเค
จะไงต่อ
นั่งแป๊บนึงนั่งรอแป๊บ
นั่งรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวดูผล
จะอย่างไรต่อก็ว่ากันมา
ครับผมใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ครับ
ใจเย็นแล้วใจเย็นแล้ว ไม่ใช่อะไรบ้านอยู่แค่นี้ ไอ้ห่าขับรถมาแม่งก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลย อะไรเหรอ
มีอะไรพี่
ของพี่นี่ไง ของพี่นี่ไงน้องเป็นไงของพี่นี่ไงของพี่แค่นี้ ของพี่แค่นี้
เออพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
เราคุยกันได้
ก็คุยแล้วไงก็คุยแล้วไง
ไม่ให้พี่
ก็คุยแล้วไง